Happy birthday to you.
เอามาลาเล่าหน่อยเล่าหน่อย
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เอาแต่
อ้าวฟาเดียเป่า
โอ้ยน้ำลาย
เอาเดี๋ยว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 อีกอันหนึงนะคะ
เป่า
วันนี้วันเกิดน้องฟาเดียนะคะน้องฟาเดียได้
เป่ามาเรียเป่าโอ้
น้องฟาเดียได้ห้าขวบนะคะ น้องหมวยอวยพรให้ลูกดูอวยพรให้ลูกดูอ่ะอวยพรให้ลูกสาวว่าจังได
ปีนี้ก็สิเข้าปีที่ห้าแล้วหก
หันหน้าไป เอฟ ซี บังดูเออ
ได้ก็ได้ห้าปีแล้วเอาแม่ก็ขอให้หลานมีความสุขหลาย
ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
ๆเต้าขี้ดื้อขี้มึน
ค่ะแม่
แบบเบียร์บีน้ำตาออกหน่อยนึง
อ่าวันนี้เป็นวันเกิดน้องฟาเดียนะคะครบห้าขวบพอดีค่ะมื้อนี้ เอฟ ซี เป็นเป็นกำลังใจน้องฟาเดียเด้อน้องฟาเดียเลี้ยงสือเก่งๆสุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ไปล่ะขอบคุณค่ะแม่จ้ะอ่ามาพี่น้องมากินหมูกระทะนำกันค่ะ กินขนมมื้อนี้น้องใจคุณก็ได้ตุ๊กตากระเป๋าตุ๊กตาให้น้องฟาเดียนะคะอ่าแต่คุณบอกให้น้องฟาเดียค่ะ
เอาให้อ้าย
ขอบคุณค่ะเอาหอมแก้มเลยนะหอมแก้มเลยนะโอ้ย เป็นจะสร้างมาค่ะพี่น้อง ค่ะยังได้กับฝากเป็นกำลังใจให้น้องหมวยนะคะน้องหมวยขอบคุณ เอฟ ซี ไปคะ
จ้าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกกำลังใจนะจ้าที่ส่งเข้ามาทุกคอมเมนต์จ้าก็เป็นกำลังใจให้น้องหมวยนำในเด้อจ้า
ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบายยกมือบ๊ายบายสิคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายยังบ๊ายบายสวัสดีค่ะจ้ะ